ขอบคุณแม่แทนนะคะ
สบตามองทรงยิ้มมันเอิบเยี่ยมอุลาใส มองลงไปเห็นแฟนฟังมานั่งอ่อลอ ลุน ขอบพระคุณไปยังทานทั้งสถากรรมการยังเที่ยวไว้บอกไกลห่าง มีงานยังต่างๆเที่ยวไปหาว่าเอิญเอาหลานน้อยเข้าซอยงาน น้ำฝนนาง มาเกาตานเอาเสียงพานผลงานดี ทั้งน้ำใจไม่เตียแต่ละปีที่แฟนอยู่ ความเอ็นดูที่มีให้พร้อมทั้งกำลังใจให้เจียไว้กันอีกแน่ คำผลรวมมีเด้อแม่ให้ซอยเจียซอยอยู่ ให้สู้ไว้ อย่าปล่อยให้วาง พี่น้องเอ๋ย สวัสดีค่ะตัวฉันนี่มีนามว่าสาวทองดำ
เออนั่นเฮ็ดดี
พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะทองดำนี่ไม่ธรรมดานะคะ เป็นสาวซาสาวลือไปทำงานที่เมืองนอกแม่นบอกเพื่
เป็นละทองดำ
อน แต่ว่าตอนนี้น่ะตกการตกงานได้กลับขึ้นมาตาดฟืนเผาทานขายนาดำนาเลได้เพื่อน
เป็นละทองดำตะกี้น่ะเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่สนุกสุขสำบายมีเงินกินเงินใส่เงินเปียผู้ใส่วสันบัดเดี๋ยวนี้กลับมาอยู่บ้านมึงเบิ่งดูท้องดำมึงเบิ่งดูมึงเบิ่งหน้ากูแหลกเขายังนี่ท้องดำ
ผู้น่ะผู้น่ะ หน้าเข่าฟ้าว่ามันยังเอาโลด
เออ
แต่ว่าตอนนี้หมู่พวกเพื่อนฝูงเขาไปใส่เมื่อท้องนี
ยังว่านัด้กันไว้ตอนนี้บ่ทันได้มาจากคนอยู่เด้อเนี่ยกูก็บ่เข้าใจนะเออ
บ่แม่นไปหาเลาะไม่
เอ้า
เอ้
เหว
ย
เห
เนาะ
ว
เอ้ย
เหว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 
เอาหนุ่ยมึงมาตะเหิง
โอ้ยซุ่มผีหลอก
กูละบ่เห็น
กูมายืนโค้งมอหมาอยู่แต่โดนโดนพุ่นน่ะ
โอ้ยกูก็บ่ใส่ใจกูก็บ่เห็นแล้วเนาะ
เออ
ซุ่มสาวเมี่ยงนอก
เออบ่ว่าเหรอเพื่อน
สวยบ่
สวยบ่
ข้าจะโสกันจนเริ่มมูเริ่มพวกเนาะสู
เออบ่ว่าแหละ
ท้องดำท้องดี
เออ
ว่าจังไหน
ให้กูสอซุเนี่ย
นั่นมึงอยากซอยยังอีกยี่นี่ก็ได้
บาดไปอยู่เมืองนอกเมืองหน้า เป็นมุ้ยลุยดีตลอดเนาะ
เว้ยเพื่อน
คือหมามุยแต่
บ่ต้องสืบดอกเพื่อนมุกกูน่ะเป็นสาวเมืองนอกก็ธรรมดาละมุกกูสิงามมันนะ
ไปสอนเมียงนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าสูไปเฮ็ดกะเฮ็ดงานเมืองการเมืองนอกน่ะสูไป
เออ
เฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยัง
แน่แน่
คือเป็นมีสง่าราศีที่เพื่อนสาว
เนาะ ก็เป็นอิ่มอ่ำกับมาสันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสูสู ว่าอยู่นี่ก็อยากหูได้นี่เนาะ
โอ้ยก็อยากพูดแล้วเนาะสูก็สิถา
อยากพูดแล้วเนาะสู
อยากหูทองดำ
มติ
บอกมาบอกมา
บอกเขาทำไมเพื่อน บอกโมทำไมห้าโมเขาอยากไปเห็นงานนำสนอก
แม่นบอ
เออบอกเขาไป
อันว่าเรื่องการเรื่องงานน่ะก็สบายสบาย
งานสบาย
แมน แมนล่ะเพื่อน
นอนในห้องแอร์อย่างดี
ถูกต้อง
นอนงะนอนงะเดาซ้ายเดาขวา
สบายสบายยังวะ
มีหอดท่าเด้าติสู
แม่
ต้องห่วง
งานนี้ยังละสูงานนี้ยังละสู
แน่แน่แน่ <laughs> ว่าอยู่นี่สุกก็อยากหูอีกบ่มันนี่
มีหลับลมคมในอีกแล้ว
อยากคู่แล้วเนาะ
นั่นกูว่าเดี๋ยวตัว <laughs> ท้องดำ
เป็นกาเป็นกา
บอกบอกท้องดำ
เป็นกะ
แมนเป็น
เออ
กะยังกะยัง
กา
ถ้าเป็นกาต่อเพื่อน
กาเศร้ากาเลี้ยงนี่ตี
<laughs> โอ้ยกูเงือดซุ่มนี่นะสู
โอ้ยกูก็บ่เคยไปเมียงนอกเนาะฮือ
อยากรู้บ่ อยากรู้ติอยากรู้บ่
กะยังละสู
บอกบอกท้องดำบอกรถท้องดำ
อยากรู้บ่ กะลี
กะลีเป็นกะลี
โอ้ ภาษากะลีอีท้องดำอีท้องดีสูกะเว้ายากเนาะเพื่อนสาว
โอ้ยนอสุกกระได
บอกแห้งว่าได้อายคน
สุยว่าแห้งไรอยากอายเพิ่น
สิว่าอยากอายอย่างกูก็เป็นคือกันเพื่อนสาว
นั่นเด็กกูว่าแต่ตัว กูว่าแล้ววะ
แต่ แต่ว่าตอนเนี้ยมือนี่ท้องดำนัดกับผู้บ่าวไว้
เออเออเออ แม่นค่ะ
เอานัดผู้บ่าว สู่สกมาจากเมืองนอกท่านมีมีผู้บ่าวไป
อืม แน่ตาเร็ว
ผู้บ่าวสู่คนทางใด
นั่นนั่นนั่นท้องดำ
บอกกูแน่บอกกูแน่อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าอยู่นี่สุกก็อยากพูดอีกทีเนี่ย
เอาก็อยาก
โอ้
อยากหู
รู้แล้วนะสู่
ยอยากคู่แล้วเนาะ
แล้วเนาะ
โอ้ยเพื่อน ผู้เบาน่ะว่าไก่ว่าไก่ดอก
แม่
คนหมู่บ้านเฮานี่ล่ะ
บอกไก่บอกไก่
เออ
อยู่บ้านกุดบักเห็บนี่ล่ะ
บักฮานาเหลียทางไหนอีกล่ะเนี่ย
นั่น <laughs> นี่ก็ได้เนาะ
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยบอกมาเดี๋ยวนี้เลย
กูก็อยากหูเนาะสู
บอกแม่เพื่อนทั้งดำบอกแม่เพื่อน
ผู้บ่าวของท้องดำก็คือพี่วิรบุญเมียตายนั่นเด้
ฮะพ่อใหญ่วีรับ
พ่อใหญ่วีระบุญ โอ้ย อีท้องดำผู้บ่าวผู้แพ้ว
คือว่าจังสัน
รอรอหน้าตาดีๆกามล่ำบึกบึกบักบัก
เออ ท้องดำ มึงงงบ่ท้องดำมึงงงบ่
มึงกับบ่อยากอยู่อยากกินเป็นยัง รสนิยมมึงขึ้นไปเอาพ่อใหญ่วีระบุญเท่าๆเหี่ยวตุบสุบเสพเสพแบบนั้น
เธอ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 
โอ้ ยกูละเงือด
ท้องดี
เธอ
มึงเด้
มันก็บังสันนิ ชาต่อมือ
no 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 นะคะ no เลยนะคะเธอสิมาว่าพี่วิรบุญของฉันเนี่ยเท่าจังไหนคะหนู
แม่น
เธอเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ท้องดีกับท้องดังนำนางอยู่หน้าบ้านนะคะ พี่วิรบุญยางไก่มาแล้วตีคิวใส่โอ๊ยจังเป็นผู้ดีหลายยังวะเธอไก่มูฉันค่ะ
แม่
อีหามเอ้ยภาษาเขาตีคิ้วใส่ของขึ้นกึกตีมึงนั่นน่ะ
อ้าวหิกูคนเลยนะสูเนาะ
ของขาดเนาะของขาดของขาด
ของขาดโดนนะสู
แต่ว่าฉันว่าระวังล้อพีวิรบุญออกมาเฮามาลองเพลงมันมวน
เออ ถูกต้อง
ฟ้อนมันหวานถาผู้บ่าวดีกว่าเนาะเพื่อ
เอา
เอาจังสันเอาท้องดาบท้อง
น
เออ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 
ดี
ลองเพลงถามผู้เบา
โดย
แมน
โอ้มันเป็นความคิดที่เลิศสแมนแต่นอีหลีเพื่อนสาว
เลิศที่สุด
จังสันเขาตั้งแถวบอ
ฟอดงามๆมันเปียงว่าสูน่ะนะ
เขาตั้งแถวตั้งแถวเลี้ยงเลี้ยง
ตั้งแถวเลยเพื่อน
ตั้งแถว
เลี้ยง
ตั้งแถวเลย
เร็วๆ
ตั้งแถว
เพื่อน
ตั้งแถว
เสื้อกูโลดเสื้อกูโลดกูจัดให้สู้สุคนแล้วเร็วๆ
อีเงามึงตั้งแถวเลยอีเงาอีห่ามึง
ฝ่าๆเนี่ยผู้บ่าวสิมาก่อนน่ะนะห่วย
เนาะ